ชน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 ช
ชนเว้
น
ย
เฮ้ยพวกมึงอยากกินอะไรอยากดื่มอะไรสั่งเต็มที่เลยนะเว้ยเนี่ยร้านกูเอง อยากทำอะไรทำอยากสั่งอะไรสั่งส่วนไอโยเนี่ยมันมาที่หลังมันมาช้าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมัน กินกันก่อนเลยเอ้
เอ้ย
ย
ที่รักจะกินอะไรสั่งเลยนะภัตตาคารร้านเนี้ยร้านเพื่อนพี่เองสั่งเยอะๆเลยนะไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะที่รัก
มาไม่เจอนานเว้ย
ขอบคุณนะเว้ยเพชร
หวานเจี๊
หวานเจี๊ยบ
ยบ
ว่าอะไรเป็นไงบ้างวะ
ก็ดีนะลูกค้าเยอะเลย
ที่
ที่รัก
จ้ะ
ยังไม่เที่ยงเลยดื่มเยอะขนาดนี้แล้วเหรอคะ วันนี้ที่ร้านยุ่งๆไปน่าจะทำคนเดียวไม่ไหวอะค่ะ
นี่ ไม่เห็นเรื่องไงว่าผมกำลังดื่มกับเพื่อนอย่างสนุกสนานอยู่เนี่ย จะเข้ามาขัดทำไม ไม่มีมารยาทเลย เฮ้ยมามาดื่มต่อดื่มต่อไม่ต้องสนใจเฮ้ยกินเลยกินเลยกินเลย ดื่ม ดื่ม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 
ที่รัก คุณไปข้างนอกกับฉันได้ไหม
คุณนี่มันสรรหาเรื่องให้ผมด่าคุณได้จริงๆเลยนะ ไปก็ไป เฮ้ย เดี๋ยวกูขอไป คุยเรื่องครอบครัวเคลียร์เรื่องครอบครัวแป๊บนึงตามสบายนะเว้ยดื่มกันก่อนเลยดื่มกันก่อนเลย ไปเลย นี่
โหพี่เพชรนี่สุดยอดเลยว่ะ ด่าเมียต่อหน้าเพื่อน ตัวตึงของแท้เลยว่ะ อยากเป็นเหมือนเขาบ้างจัง
อะไรนะ
เออเอ้ยเปล่า พี่ไม่ได้ว่าอะไร
ที่รักผมผิดไปแล้วผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ
โอ้
ต่อไปอ่ะก็หัดจำไว้ด้วยนะ ให้มาพวกมึงมาต่อ ดื่มฮะชนแก้ว
เฮ้ยเพชร มึงยังโอเคอยู่ใช่ไหม
กูก็ต้องโอเคอยู่สิวะ วันๆมันก็สรรหาเรื่องให้กูด่าแบบนี้เนี่ยแหละ มึงรู้อะไรป่ะพอกูออกไปข้างนอกปั๊บนะมันก็คุกเข่าขอร้องอ้อนวอนกูเลยแล้วก็บอกว่าพี่เพชรคะหนูขอโทษนะคะหลังจากเนี้ยหนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ <laughs> มึงรู้ป่ะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ช้างเท้าหน้าเว้ย มึงอ่ะต้องหัดเอาอย่างกูบ้างถึงจะเป็นลูกผู้ชายเว้ยเพื่อน <laughs>
<laughs> ช้างเท้าหน้า
ดื่มต่อดื่มต่อไม่ต้องรอโยมัน
เฮ้ยโทษทีกับเพื่อนที่มาสายอ่ะ
เอาโยมาแล้วเหรอ
เฮ้ยโย เฮ้ย โทษฐานที่มึงมาสาย ปรับเลย3 แก้วอ่ะ ประเดิมแก้วแรก
ได้อยู่แล้วเพื่อน ไอ้เพชร มึงเอาอะไรมาให้กูดื่มเนี่ย
ก็เหล้า
เฮ้ย มึงเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้มึงเอาเหล้าถูกๆมาให้เพื่อนดื่มเนี่ยนะ มึงต้องเหล้านอกสิวะ
เฮ้ยโย กูว่าไม่ต้องเปิดแล้วล่ะดื่มอันเนี้ยดีแล้ว
ใช่ใช่ไม่ต้องเปิดแล้วนะคะ
เฮ้ยคิง มึงจะช่วยเพชรมันประหยัดทำไมวะ
เฮ้ย ถ้ามึงอยากดื่มอ่ะ กูจัดให้มึงได้อยู่แล้ว
มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน
ไอ้ไป เอาเหล้าที่แพงที่สุดในร้านออกมาดิ รอแป๊บ
ที่รัก คุณมั่นใจเหรอ
อะไรนะ นี่คุณถามผมว่าอะไรนะ ผมมั่นใจเหรอ เพื่อนเพื่อนอุตส่าห์มาหาผมทั้งทีอ่ะ จะเปิดเหล้าแพงให้เขาหน่อยอ่ะ มันจะเป็นอะไรไป
เฮ้ย เฮ้ยเพชร เราว่าพวกเราว่าไม่ต้องเปิดแล้วล่ะดื่มอันเนี้ยดีแล้ว
ใช่ พี่ปายคะไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วนะคะ แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
ใช่ใช่
ยืนบื้ออยู่ทำไมอ่ะ ไปเอามาสิ
ได้ค่ะได้
วันวันชอบให้บ่นให้ด่านะ หาเรื่องให้ด่าอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน อ่ะอยากดื่มไหมรอแป๊บหนึ่ง
ได้เพื่อน
เมาแน่ นี่เว้ย เหล้านอกที่แพงที่สุดในร้านกู เดี๋ยวกูจะเปิดให้มึงกินเลย ไม่เมาไม่กลับนะเว้ย
เออ
ที่รัก ออกไปคุยกันข้างนอกอีกรอบไหมคะ
เต้ นี่ยังโดนด่าไม่พอใช่ไหมฮะ ได้ เฮ้ยพวกมึงแป๊บนะเว้ย ขอเคลียร์ปัญหาครอบครัวแป๊บ นะ อ่ะ ไปสิ
เพชรใจเย็นนะเว้ยมึงอะ
เฮ้ยไม่ยงไม่เย็นมาแล้ว
ไอ้เพชรนี่มันสุดยอดจริงเลยว่ะ
เมียจ๋า ผมผิดไปแล้วผมขอโทษ
เฮ้ยคิง ทำไมทำหน้าแบบนั้นวะ
ผมขอโทษผมผิดไปแล้วผมขอโทษนะเมียนะแค่นี้ครั้งเดียวนะผมผิดไปแล้วขอโทษผมขอโทษ นะครับ อุ้ย แล้วอย่าหาเรื่องอีกนะ นี่ต้องให้ถึงมือ เอามามามากินต่อกินต่อมามามากันนี่
เฮ้ยเพชรกูว่าพวกเราแยกย้ายกันก่อนไหม
เออเออใช่ใช่ใช่กูว่าแยกย้ายกันดีกว่า
โอ้ย ทำไมพูดแบบนี้ จะรีบกลับกันไปไหน อ๋อถ้าเรื่องเมียกูนะไม่เป็นไรหรอกกูจัดการตบสั่งสอนไปเรียบร้อยแล้วเว้ย คงอีกสักพักอะกว่ามันจะเข้ามาใหม่มาดื่มต่อดื่มต่อกันเลย ดื่มดิ เฮ้ยอยากกินไม่ใช่เหรอ แกะดิ แพงนะเว้ย
ที่รัก เมื่อกี้ฉันนับยอดของวันนี้ ขาดไป100 บาทค่ะ
นี่มันร้านผม คุณจะนับยอดไปทำไม ไม่มีอะไรทำแล้วเลยไงฮะ นี่ ผมว่าผมคงสั่งสอนคุณยังไม่มากพอใช่ไหม เดี๋ยวออกไปคุยกับผมข้างนอกนะ คอยดูนะว่าผมจะจัดการกับคุณยังไงอ่ะ
เออเพชรเฮ้ยใจเย็นก่อนเว้ยใจเย็น
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้วเว้ย
เฮ้ยก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็กน้อยนะใจเย็นใจเย็น
มึงดื่มกันไปเลยตามมา เมียจ๋าผม โอ้ยโอ้ โอ้ย เมียจ๋า เอ้ย ผมผิดไปแล้วผมขอโอ้ย ขอโทษนะเมีย ให้อภัยผมโอ้ย ผมผิดไป กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าห้าว เฮ้ยเพื่อนๆกูต้องขอโทษด้วยนะเว้ย
เฮ้ยเพชร มึงเป็นอะไรมากกว่าวะ
โอ้ยไม่เป็นไรพอดีเมื่อกี้ กูโมโหเมียกูมากไปหน่อย กูเลยเผลอกระทืบมันไปซะยับเลย นะแล้วฟันมันก็ร่วงด้วย กูเลย เจ็บหลังนิดหน่อย วันนี้เรา ขอแค่นี้กันก่อนไหม
เออถูกว่ะกูว่าวันนี้พอแค่นี้เหอะ เดี๋ยวจะไม่ไหว
งั้นกูเอาเงินวางไว้ตรงนี้ด้วย
โอ้ยไม่ต้องจ่าย
เฮ้ยนี่ค่าอาหารนะเว้ย เพชร มึงอย่าลืมไปหาหมอนะเว้ย
ไปทำไมวะ กูไม่ได้เป็นไรสักหน่อย
อ๋อกูพูดผิดหมายถึงว่าอย่าลืมพาเมียมึงไปหาหมอนะเว้ยกูไปก่อนนะ
เฮ้ยแต่ไม่ต้องจ่าย พวกมึง
ไปก่อนนะเว้ย
เนี่ยเห็นไหมเพื่อนกูต้องมาจ่ายเงินเลยเนี่ย กูบอกแล้วว่าไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายมึงนี่นะทำให้เพื่อนกู ที่รักจ๋าเมื่อกี้เขาเห็นที่รักมึง
พี่เพชรขา
จ๋า อ๋อ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ที่รัก กินยาก่อนสิคะ
ยา อะไรคะ
ก็ยาภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้ ขอบคุณนะคะ งั้นผมไปแล้วนะ
รอก่อนค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ มองพี่แบบนี้ หมายความว่าไงเนี่ย
ฉันให้โอกาสคุณอีกครั้ง วันนี้คุณยังไปไหนไม่ได้
อย่ามาล้อเล่นสิที่รัก ก็คุณบอกผมเองว่าวันนี้ผมไปได้อะเพื่อนผมรออยู่เต็มร้านแล้วนะ
ไป ไม่ ได้
นี่คุณอย่างงี่เง่าได้ป่ะถ้าไม่ให้
คุณกินยานอนหลับ
ฮะ คุณพูดว่าอะไรนะ
เมื่อ ฉันพูดว่า คุณกินยา นอนหลับ ยา นอนหลับ
อย่านอนหลับ กูว่าแล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก ไปละบาย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะที่รักแหม มา นั่งก่อนนะนั่ง
เหนื่อยมากเลยอะค่ะ
โอ้เหนื่อยเหรอคะงั้นเดี๋ยวพี่นวดให้นะ จะได้เหนื่อย น่าสงสารไปทำงานมา
พี่เพชร เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมาคะ
เฮ้ยเพชรเวลามึงไปดื่มเหล้าหรือว่าเที่ยวกลางคืนนะเว้ย มึงห้ามบอกเมียมึงเด็ดขาดถึงตีให้ตายมึงก็ห้ามบอกนะเว้ยไม่อย่างนั้นแล้วก็เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องราวเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
แต่กูว่า เมียกูคงไม่งี่เง่าขนาดนั้นมั้ง
เฮ้ยผู้หญิงทุกคนอ่ะงี่เง่ากันหมดเว้ยเดาใจมันไม่ถูกหรอกเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย จริงๆ
เออ ที่มึงพูดก็ถูกว่ะ นึกภาพออกเลยอ่ะเฮ้ย สยองว่ะ
มึงเชื่อกูเถอะนะ
สยองว่ะ เปล่า เปล่าพี่ไม่ได้ไปไหนเลยพี่อยู่แต่บ้าน เนี่ยรู้ไหม ปายไม่อยู่บ้านคืนนึงเนี่ยพี่คิดถึง แล้วเป็นไงบ้างคะไปทำงานมาสนุกไหม
ไปทำงานจะสนุกได้ไงคะ
นั่นสิเนาะ
ปายถามว่า เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมา
โหที่รัก พี่ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไป
จะพูดตรงๆ หรื จะให้ไปสืบ
โอ้ย ไปต้องการอะไรเนี่ยก็พี่บอกว่าพี่ไม่ได้ไป
หนึ่ง
โอ้ยเอาอีกแล้ว
สอง
ซ่า ก็ได้ก็ได้ พี่ไป นั่งดื่มกับไอโยที่ร้านข้างบ้านมาค่ะ
แค่ไปนั่งดื่มจะโกหกทำไม
ก็พี่ไม่อยากให้ปายโกรธอ่ะ
พี่มีผู้หญิงอื่นใช่ไหม
โอ้ยไม่มี พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะปาย
ถ้าไม่มีแล้วจะโกหกทำไม
ก็พี่ไม่อยากให้ปายคิดมากอ่ะ พี่หวังดีนะพี่ผิดด้วยเหรอ
หวังดีงั้นเหรอ อย่าพูดให้ตัวเองดูดีไปไหนเลยถ้าพี่ไม่มีผู้หญิงอื่นแล้วพี่จะโกหกไปทำไม
ไม่มีจริงไป โอ้ย เออวะ กูแค่ไปกินเหล้าเองนะ กูจะโกหกเขาทำไมวะ ทำไมต้องปิดบังเขาด้วยเรื่องแค่นี้ ไม่น่าเชื่อจริงเลย แบบ
ชม ไป ชมไป ชม ไป
หมวย มากูช่วยมึง หมวยช่วยกูด้วย หมวย แกจะซื้อรถทำไม ไหนบอกว่าจะจนไปด้วยกัน
ไม่ใช่ ฉันซื้อ
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาซื้อ
เออ ก็ใช่เนาะ หมวยจะมีปัญญาซื้อรถแพงๆแบบนี้ได้ยังไง ดูสิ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 
แฟนฉัน ซื้อให้
ไอ้ยะ แกไปมีแฟนแต่เมื่อไหร่ ทำไมเราไม่รู้
ต้องเป็นรถมือสองแน่ๆ
ใช่ มือสอง มือสองแหละ มือสองแหละ
ฉันก็ บอกให้เขาซื้อมือสอง แต่เขาก็ จะซื้อมือหนึ่งให้
งั้น ผ่อนใจ ผ่อนใจต่อเดือนต่อเดือนใช่ไหม ผ่อนใจ
ผ่อนใจผ่อนใจ
ผ่อนใจ ใช่แหละผ่อนใจ
จ่ายสด ขี่สบายมาก เลยนะ พวกแกจะลองมานั่งไหม
ไม่
คุณไปขับรถ ชงขึ้นมาสิ เอาอุ้ยเบาะนุ่มมากเลยอ่ะ
ไม่ แกจะซื้อรถทำไม ไหนสัญญา จะจนไปด้วยกัน หมวย น้ำนี้หวานเย็นมากเลยอ่ะ แกซื้อมาจากไหนเหรอ
ฉันซื้อจากในเมือง ต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะอยู่ด้วยกัน แบบพี่ น้อง
ใช่ สัญญา ว่าเราจะอยู่กันแบบพี่น้อง เราจะจนไปด้วยกันเว้ย
เราจะจนไปด้วยกันโว้ โอ้ย เดือนที่แล้ว ตอนเมา แกพูดยังไง แกลืมแล้วหรือไง
แต่
ฉันยังพูดไม่จบ แกบอกว่า ถ้าฉันได้ดี แก ก็จะดีใจด้วย
เออ ใครจะไปรู้ว่าแกจะได้ดีขนาดนี้ ดูสิ ไม่มีรถ มีรถ
ฉันก็ไม่อยากได้ แต่เขา ก็ ดัน ซื้อให้ฉัน
เขาซื้อให้ แกก็ปฏิเสธสิ
ก็นี่ใกล้จะสิ้นปีแล้ว เผื่อพวกแกสองคน อยากไปเที่ยว ไปดูผู้ชาย ฉันก็จะได้ เง้น เง้น ไปส่งไง
ใช่ชม หมวยพูดถูก ขับรถตากลมอ่ะ สบายสไตล์
สบายตรงไหน
ถ้าแกไม่เชื่อ แกก็ลองมานั่งดูดิ
ไม่นั่ง จะพูดให้ยังไง ฉันก็ไม่นั่ง
แล้ว เราต้องทำยังไง แก ถึง จะยอมนั่ง
ก็ แก ไปเลิกกับเขา แล้วเอารถไปคืน ฉันถึงจะยอมนั่ง
ก็เพราะฉัน บอกเลิกเขา เขา ถึงซื้อรถให้ฉันไง จะทำยังไง เขาก็ไม่ยอมเลิก
หมวย ฉันว่า เขามาหลอกแกแน่ๆ
หลอก หลอกฉันเหรอ แกก็รู้ เรา สามคน เงินรวมๆกันแล้ว หม้อหุงข้าวอันหนึ่ง ยังซื้อไม่ได้เลย เขาจะเอาอะไรมาหลอกฉัน
ฉันไม่สน ตอนนี้ ฉันเสียใจมาก หัวใจของฉัน กำลังจะหยุดเต้น
งั้นเอาแบบนี้ ฉันให้เธอขับก็ได้ เดี๋ยวถ้าใครถาม เราสองคน จะบอกว่าเป็นรถของแก
รถนี้ โอนเป็นชื่อฉันได้ไหม
ไป
จะไปไหนก็ไป
ไอ้เพื่อนไม่รักดี ไป ไม่ต้องเล่นกับมัน เราไปเล่นกันเถอะไปเราไปจับไก่ไป ไปก็ไป ไปก็ไป แม่ แม่มันมีแค่เล่นกับหนูแล้วแม่ แม่